ทำแฟลชการ์ดสีขาวดำให้ลูกน้อย อี พี สาม คอมเมนต์แรกที่ปันเลือกมาก็จะเป็นรูปยิ้มนะ ปันก็วาดเป็นหน้าน้องสไมลี่แบบนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นดอกไม้กับใบไม้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ เราจะวาดกันแบบง่าย ๆนะคะ แต่เห็นง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าวาดเยอะมาก คลิปนี้ก็ได้ไปหลายภาพเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นเต่าทองกับดอกไม้นะ แต่ว่าดอกไม้ปันวาดไปแล้วนะคะ ก็เลยจะวาดแค่เต่าทอง ปกติปันวาดเต่าทองไม่เคยเติมขาเลยนะ นี่ครั้งแรกที่เติมขา คอมเมนต์ต่อมาเป็นสายฟ้าต้นไม้แล้วก็ปลาค่ะ แต่ปลาปันวาดไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะ ปันเหมือนจะเขียนภาษาอังกฤษของสายฟ้าผิดด้วยนะ ปันเขียนเป็นฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็ต้นไม้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นยีราฟกับช้างนะคะ ก็คือช้างปันวาดไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะ ก็เลยจะวาดแค่ยีราฟค่ะ ดูในคลิปมันเหมือนวาดง่ายๆใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพอดูในไลฟ์จะรู้เลยว่าปันลบแก้ลบแก้หลายรอบมาก วาดไม่ถูกใจตัวเองสักทีนะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นอารมณ์ เช่นมีความสุขเศร้าโกรธหน้ายิ้มร้องไห้อะไรแบบนี้เนาะ ปันก็จะวาดเป็น feel อีโมจิเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นดอกไม้หัวใจแมวผีเสื้อบ้าน แต่ว่าปันก็จะวาดแค่ผีเสื้อกับบ้านนะคะ เพราะว่าอันอื่นๆนะวาดไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะ เอาจริงวาดง่ายๆในปริมาณที่เยอะแบบนี้เนี่ยมันก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าเหนื่อยสุดๆเลยก็คือการคิดภาพให้มันวาดง่ายๆนี่แหละทุกคน และปันวาดต่อเนื่องแบบนี้คือสมองไม่ได้พักเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงค่ะ ตอนแรกปันก็วาดเป็น feel เด็กทารกเลยนะคะ แต่ว่าปันรู้สึกว่ามันแหม่งๆปันก็เลยถามคนในไลฟ์ว่าแบบเอาให้โตกว่านี้ดีไหม คนในไลฟ์ก็บอกว่าเอาให้โตกว่านี้นะคะ ก็เลยจัดให้เลยจ้า คอมเมนต์ต่อมาก็คือผึ้งกับดอกเดซี่ค่ะ แต่ว่าปันจะไม่วาดดอกไม้ซ้ำแล้วนะคะ ก็คือจะวาดผึ้งอย่างเดียวนะ ปันชอบผึ้งภาพนี้ของปันมากเลย ปันรู้สึกว่ามันน่ารักดี <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นแครอทกับกระต่ายนะคะ แต่ว่ากระต่ายปันวาดไปแล้ว อี พี ที่แล้วเหมือนเดิมเลย ปันก็จะวาดแค่แครอทนะ คอมเมนต์นี้ก็มาแบบ combo set เลยนะคะ เสื้อกางเกงถุงเท้ารองเท้าหนอนผีเสื้อ ผีเสื้อปันก็จะไม่วาดซ้ำแล้วนะคะ เพราะว่าวาดไปแล้ว อันนี้พอมันมีกางเกงอ่ะ ปันก็เลยอยากวาดกระโปรงเข้าไปด้วย จะได้มาแบบครบๆ คลิปนี้ปันบอกเลยว่ายาวฉ่ำมาก เพราะมีหลายภาพมากค่ะทุกคน พวกนี้คือปันวาดแล้วก็คิดในวันเดียวเลยนะ ช่วยกันดูให้จบด้วยนะคะ เหลืออีกแค่คอมเมนต์เดียว แต่ว่าอันนี้ก็คือ combo set มันจะยาวนิดนึงนะ หนอนตัวนี้ปันก็วาดมาเป็น feel แบบชิเมโจได ปันชอบขาน้องเขามากดูแบบน่ารักอะชิเมโจไดก็จะมีเขาด้วยนะ น่ารัก และคอมเมนต์สุดท้ายก็คือเสือกับสิงโตค่ะ ปันรู้สึกว่าปันวาดเสือกับสิงโตน่าเกลียดมาก แต่ขอสารภาพเลยว่าปันเหนื่อยมากเลยจริงๆนะคะ ตอนวาดปันเลยแบบได้เท่าไหนเท่านั้นไม่ปรับไม่แก้อะไรแล้วนะ หมด หมดพลัง มาสู่ขั้นตอนการผลิตกัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะได้มาประมาณนี้เลย อย่าง อี พี นี้นะคะก็ได้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม ภาพนะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยทุกคนมันเยอะมากแล้วนะคะ ตอนนี้มีเป็นร้อยแผ่นร้อยกว่าแผ่นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ตัวเลขนะคะ อันนี้ปันก็แพ็คใส่ถุงเอาไว้ ส่วนนี้จะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ นี่หนา หนามาก อันนี้ A ถึง Z ค่ะ หนาเหมือนกัน นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหมวดหมู่รูปภาพค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาอันที่ทำล่าสุดนะคะ ไปรวมกับกองนี้นะ ก็จะได้ความหนาประมาณนี้เลย เยอะมากแล้วนะคะทุกคน ปันก็เลยคิดว่าจะจบแฟลชการ์ดขาวดำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากทำเพิ่มยังไงทำเป็นในรูปแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวปันจะมาทำให้ดูอีกนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคนที่มาช่วยคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ไหนที่ปันไม่ได้เลือกเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ ไว้เล่นกันอีกคอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย